สวัสดีครับผมฟงวินครับ วันนี้ได้ลองนะครับเครื่องนวดขนาด3ฟุตตัวนี้ลูกค้าสั่งมาก็ จะใช้รถยนต์ไปลากนะครับ ก็รูปแบบก็จะมีล้อลากให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าสั่งเครื่องมาด้วยตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สตาร์ทมือ14แรงนะครับ จะเห็นนะครับว่าตอนนี้คือหัวลากคือลูกค้าจะใช้รถยนต์4ประตูลากนะครับ ลูกค้าขอว่าขอให้ฐานล้อกว้างตอนนี้โอเคครับก็พยายามให้กว้างเท่าที่ เกินแทบจะเกินรถอยู่แล้วครับ ไปในที่ที่เอียงมากหรือขึ้นลงในที่ลาดชันก็สบายครับตอนนี้ช่างก็ได้เก็บรายละเอียดนะครับเมื่อกี้ได้ลองเครื่องไปสักระยะหนึ่งแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะเทสใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้ให้ลูกค้าดูนะครับว่า เป็นเหล็กใหม่งานประกอบทั้งหมดนะครับแต่ยางนี่เป็นยางมือสองนะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่ยางมือสองนี่สภาพดีครับ 70-80% นะครับเป็นยางบรรทุกเฉพาะ นะครับมีที่นั่งมีถาดรองพับขึ้นได้หมดครับมีท่อกลับขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ ก็วางตำแหน่งได้สัดส่วนที่พอสมควรนะครับ แล้วก็พวกลูกเตะลูกดันอุปกรณ์อะไรต่างๆนี่ก็จะเก็บความเรียบร้อยให้อยู่มุมเดียวนี่แหละครับ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นโซ่นะครับโซ่นี้คือมีความ ดีในเรื่องความทนนะครับ เราอัดจระบีไว้ บ่อยๆนี่ก็จะทนมากดีกว่าใช้สายพานสายพานมันมีระยะฟรีได้นะครับโซ่ไม่มีฟรี อันนี้จะเป็นท่อขึ้นนะครับ ท่อขึ้นก็จะมีที่ปล่อยให้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับถ้าหากว่า มีจะล้างท่อล้างอะไรก็ปล่อยออกนะครับตอนนี้ช่างกำลังเชื่อม เก็บงานนะครับเพราะเมื่อกี้ได้ลองเครื่องเดินเครื่องไปแล้ว เครื่องมือที่ใช้ตรงนี้เราใช้เป็นพวกเครื่องมิกนะครับเราไม่ใช่ใช้ตู้ธรรมดา นะครับการเชื่อมถึงบอกว่า 100% นะครับ เดี๋ยวจะมีขาตั้งหน้าตั้งหลังดูระดับให้ลูกค้านะครับ ก็กะประมาณว่าลูกค้าใส่โฟร์วิว ก็จะมีระยะความสูงให้อยู่พอสมควรนะครับ เวลานั้นก็เอาไปตั้งขาตั้งหน้าขาตั้งหลังลงก็ย้ายรถได้เลยครับเอารถไปทุกสัมภาระได้เลยวางอยู่กับที่ได้เดี๋ยวเวลาจะเคลื่อนย้ายก็เอารถมาเสียบ นะครับ เดี๋ยวส่วนกันชนลูกค้าจะมีหัวลากไหม เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเครื่องแล้วผมจะ รีวิวให้ดูอีก นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะต้องทำการพ่นสีนะครับจะมีสีรองพื้นคือวันภายในวันนี้ต้องจบ นะครับรองพื้นสีจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้คลิปหน้านะครับเพราะว่าคลิปนี้ใกล้เวลามันน้อยนะครับโอเคครับ